สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวห้องพักที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะ ไปค่ะเข้าห้องกัน
อ่ะ อ่า
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ อ้าว เฮ้ยโคตรเย็นเลยอ่ะ นี่โอ้
นี่อ้าวอ่ามีอะไรบ้าง
ย มีอันนี้จะเป็นที่ล้างมือแล้วก็จะมีที่นั่งด้วย
อ่านี่กระ ค่ะกระจกจ้า อ่าห้องนี้คือห้องอะไร
นี่คือห้องน้ำค่ะ
ไหนขอเข้าไปดูหน่อย โอเค นี่คือห้องน้ำนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็นห้องแช่ออนเซ็นค่ะ
โอเค
ไม่รู้ห้อง
นี่คืออ่างอาบน้ำนะจ๊ะ
อ่างอ่างซากุชี่
อุ้ยวิวสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยค่ะ
คนอื่นจะ คนอื่นเขาจะเห็นเรา
เราก็มีมูลี่นั่นลงมาได้อะค่ะ ห้องนอนค่ะ เราไปรีวิวห้องนอนกันเลยนะคะทุกคน
สวยนะ
นี่ค่ะ ห้องนอนสวยมากเลยค่ะ
มีหน้าต่างด้วย
มีหน้าต่างด้วย
นี่ค่ะ มีตู้เซฟ มี มีอะไร
มีมีตู้เย็นค่ะ
ทีวีดู YouTube ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่มีมี
น่ารักมากเลย
ที่ มีที่นอนเล็กด้วย
วิวสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูระเบียงนะคะทุกคน
นี่ค่ะ ห้องนอนสวยมากเลยค่ะ
เปิดยังไงอ่ะแม่จ๋า
นั่นน่ะ กรอนน่ะ ดึงขึ้นยัง
อ้าวทำไม่ได้อ่ะ <laughs> เปิดไม่ได้อ่ะแม่จ๋า
อ้าวทำไมเปิดไม่ได้เฟย่าจ๋า
ไม่เป็นไร นี่เราเปิด
มาฉันเปิดให้ฉันเปิดให้
อ่าลองเปิดดิคะเฟย่าตรงนั้นมันหน้าต่าง
นี่ไง
เปิดแล้วค่ะ ไหนลองเปิดไปดูนอกระเบียงให้หน่อยจ้ะ เปิดได้ไหมคะ
ไม่ได้
เปิดไม่ได้อ๋อนี่คือ
แม่จ๋าน้องอยากไปเล่นสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปหาตะวัน
แล้วก็นี่คือนอกระเบียงนะคะ
แม่น้องไปหาตะวันก่อนนะ
ค่ะ นอกระเบียงค่ะ
เขาให้ขับไปด้านนอกหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องอื่นกันค่ะ